โรยเมล็ดพันธุ์ผักไว้นั่นน่ะ ถ้าไม่มีอะไรครอบนะ หมด ไม่เหลือ เดี๋ยวโรยใหม่ ต้องหาฝาชีมาครอบ นก เป็นศัตรูพืช <laughs> ที่เราต้องระวังเช่นกัน แต่ดีเข้ามาช่วยเก็บกินหนอนนะ หนอนตามใบไม้อะไรแบบเนี้ย สายตาเขาดีมากนะนกอะ เก็บกินหนอน เก็บกินแมลง และเก็บกินเมล็ดพันธุ์พืชด้วย ที่บ้านเรานกเยอะนะ เยอะมากๆ ทำรังกันว่าเล่นเลย นี่นกอะไร นกเขาก็จะกินเมล็ดพันธุ์พืชอ่ะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วต้องเพาะต้นกล้านะ การที่เราจะเพาะปลูกพืชผักเนี่ย ถ้าบ้านไหนมีนกเยอะๆ จำเป็นมากที่ต้องเพาะต้นกล้าผัก แต่ก็อีกแหละ ถ้าบ้านไหนมีนกเยอะๆ นกบางชนิดเขาก็ กินพวก ต้นกล้าต้นอ่อนเหมือนกัน จิกกินใบอ่ะ พาดูนก มันเป็นธรรมชาตินะของสิ่งมีชีวิต เขาต้องดิ้นรนหากินเหมือนเรานี่แหละ เราเองก็ต้อง ตื่นเช้ามาก็ต้อง ทำภารกิจหน้าที่ที่เราต้องทำ ชีวิตที่ต้องดิ้นรน พวกเราทุกคนก็ดิ้นรนกันไปจนกว่านั่นแหละจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมด อะไรนะหมดอายุไขกันไป มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ ไปแล้ว มาแอบถ่ายแค่นี้เอง แอบถ่ายนกให้ดูเฉยๆว่าเมล็ดพันธุ์ที่หายไป หรือ เมล็ดพันธุ์ที่ โรยไปแล้ว หายไปไหนไม่ขึ้น ก็ นกมีส่วน ที่จะทำให้ ต้นไม้พืชผักของเราไม่มีการ เจริญเติบโต ก็เมล็ดพันธุ์หายไปในท้องนกแล้วจะเอาอะไรมาเติบโตเลยยะ <laughs> ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียีสุนขจร ประดูพุทธสอนพระพึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเล่กาหลงพยงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแซม พีชพวงชมพูกระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะ ผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุดตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวย เราใจในอุทยาน <laughs> ร้องเพลงให้ฟังด้วย อุ้ย มาดูสิ ตัดแต่งกิ่งหม่อน ไปเรียบร้อย ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆต้องไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งก็ต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น น้องหม่อนไม่ใช่น้องหม่อนน้องหนวดนี่มาทุกช่อง <laughs> มาทุกช่องเลยน้องหนวด นะนี่หม่อนดำออตุรกีที่น้องหนวดให้มานะคะ เห็นไหม ตัดแต่งกิ่งแต่งใบแล้วก็เนี่ยแตกลูกออกมาแล้ว น้องหนวดเขาให้มาเนี่ย ส่วนนี่ก็ให้มา แต่ดูอาการแล้วไม่ดีเลยนะนี่ เนี่ย มะเดื่อฝรั่ง ลองกระดุก นี่กับไต้หวันสตรอเบอรี่ ตัดใบออกหมดแล้ว รอดูว่าจะคืนชีพไหม จะพาของน้องหนวด สิ้นชีพไปแล้วเนี่ย อุตส่าห์ให้มาเนี่ย มะเดื่อฝรั่ง ลองกระดุก พันเนี้ยเขาขายกันแพงนะ แต่ก็ตามความสูงอ่ะแต่ส่วนมากก็เนี่ยต้นละ500อ่ะ คิดดูเอาก็แล้วกัน อุตส่าห์ส่งมาให้พี่โอ้ยดู รอลุ้น หลายคนยังอ่านไม่เห็นนะช่องนี้ เป็นช่อง B5 นะ ช่องนี้ช่อง B5 นะ เราเปิดทั้งหมดหลายช่องเนี่ยแต่ช่องปลูกผักเนี่ย เปิดทิ้งไว้หลายๆช่องหน่อย เขาเรียกว่า ช่วยหาเพื่อนไง คือเปิดช่องนี้ด้วยช่วยหาเพื่อนเพื่อที่จะตามไปที่ช่องหลัก อุ้ย ฉลาดอะไรเยี่ยงนี้ ต้นไม้พืชผักของเราก็ปลูกด้วย โดยใช้ปุ๋ยน้ำหมัก เนี่ย น้ำหมักข้าวสาร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้องคนทุกวัน เดี๋ยวคนก่อน น้ำหมักข้าวสารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอุ้ยต้องทำไว้นะเพราะว่า เรามันจะได้ไม่เปลืองปุ๋ย จะได้ไม่เปลืองปุ๋ยคอกไง เนี่ยเร่งการเจริญเติบโต ป้องกันแมลงได้ด้วยนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ไปรดราดกองปุ๋ยแป๊บเดียวยุบแล้วแป๊บเดียวย่อยสลายละ เอาไปใส่น้ำหมักปุ๋ยหมักจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะย่อยสลายเร็วมากจุลินทรีย์ก็แข็งแรง ทำมันถังใหญ่เลย วิธีทำของเราทั้งหมดเนี่ยทั้ง น้ำหมักข้าวสารเนี่ยจะอยู่ในช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant นะ คือเราทำไว้หมดแล้วล่ะ เพราะว่า เพื่อนๆจะได้มาเห็นกันอีก จะได้ตามไปที่ช่องใหญ่ รดราดตามปกติ รดราดเพียวๆผสมน้ำก็ได้ไม่มีสูตรตายตัวช่องเรา เป็นอะไรที่ไม่มีสูตรตายตัวจริงๆนะ เนี่ยปลูกผักสวนครัว ส่วนมากทำปุ๋ยหมักใช้เอง ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักเปลือกกล้วย น้ำหมัก จากเศษจาก ผลไม้ น้ำหมักเปลือกทุเรียนอะไรที่มันเป็นน้ำหมักได้ทำไป พวกอาหารทั้งหมดเนี่ยทำได้หมดอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่ง <laughs> นะจ๊ะ นี่มะกอกฝรั่งนะ น่ากินไหมล่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ